คราวนี้มาดูต่อนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยน 37 ให้เป็นเลขฐาน 2 ก็ 2 หารนะครับ 2 2 1 2 2 8 16 เหลือเศษ 1 เอา 2 หารต่อครับ 2 9 18 เศษ 0 2 หารต่อครับ 2 4 8 เศษ 1 2 หาร 4 ต่อ 2 2 4 เศษ 0 2 หาร 2 ก็ 2 1 2 เศษ 0 เพราะคุณก็เขียนย้อนปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ 1 0 1 0 0 1 0 1 ฐาน 2 นะครับ เขียนนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเลขฐาน 3 ล่ะ 37 ก็ 3 หาร 3 1 3 3 2 6 เหลือเศษ 1 เอา 3 หารต่อ 3 4 12 เศษ 0 เอา 3 หารต่อ 3 1 3 เศษ 1 เพราะคุณก็เขียนยอด 1 1 0 1 ก็เป็น 37 1 1 0 1 ฐาน 3 นะครับ ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนให้เป็นฐาน 5 ก็เอา 5 หารนะครับ 37 5 นะครับ เอา 5 หารนะครับ เพราะ 5 7 35 เศษ 2 นะครับ แล้วก็ 5 1 5 เศษ 2 แล้วคุณก็เขียนย้อนปึ๊บขึ้นมา 37 เท่ากับ 1 2 2 นะครับ ฐาน 5 นะครับ แล้วสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือเราจะเปลี่ยนฐาน 10 เป็นฐานใดๆเนี่ย ก็เอาฐานนั้นเนี่ยหารเข้าไปนะครับ โอเค